ที่นี่ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม เอ๋ แปดเจ็ด ครับขายรถไปน้ำหรือดนตรีพร้อมวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆนะครับมื้อนี้ผมสิพาทดสอบครับหรือว่า testdrive นะครับสำหรับอ่านิสสันเทียนาคันหรูๆคันนี้ครับมันจะเป็นยังไงครั้งแรกของผมเหมือนกันครับอ่าตอนเอามากอะครับล่องนิดๆหน่อยๆเนาะตอนซื้อแต่ว่าอันนี้สิล่องแล่นทางไกลลองเบิ่งจะประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรครับนี่ เบิ่งแค่ความหรูหราของเพิ่นกุญแจ keyless เป็นการ์ดแบบนี้ครับกุญแจมีครบสองดอกเป็นการ์ดนะครับผมก็บ่เคยเห็นครับเพิ่งเห็นนี่แหละเนาะอ่า เดี๋ยวระยะทางมันก็ยี่สิบกว่ากิโลครับเดี๋ยวลองขับเบิ้งอ่าว่าเบิ้งโดยรวมกันครับรถคันนี้ผมได้รีวิวรายละเอียดส่วนตัวไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะอีกทีนึงอ่าแต่ว่ากลับมาเบิ้งกันนิดๆหน่อยๆอ่าโดยรวมสีสันก็สวยงามแบบนี้ครับ เป็นรถหรูนะครับเป็นรถหรูเลยเป็นรถหรูเอามาเบิ้งข้างในครับเบิ้งภายในน้ำ อ่าเบิ่งภายในเลยครับว่า ความหรูเพิ่นขนาดไหนบ่ว่าสิเป็นเบาะ อ่าบ่ว่าสิเป็นเบาะลายมงลายไม้คอนโซล อ่าถือว่าสวยงามมากครับสวยงามมากเลยรถหรูๆไปใส่ครับอ่าราคาคันนี้แสนต้นๆครับผมเปิดไปที่แสนสองหมื่นแปดพันบาทได้บอกไว้ในคลิปแล้วเนาะครับเนาะอ่าแต่ว่าเขากับว่าเบิ้งเดี๋ยววันนี้จะพาล่องครับเลยพาล่องครับ ล่องขับแบบจริงๆจังๆอ่าเบาะฟังคน ข้างหลังก็ สวยๆครับมามาชมมาชมเบาะอ่าชมเบาะกันด้วย ด้านท้ายใหญ่ๆสิครับเบาะใหญ่ๆแบบนี้แหละเบาะใหญ่ๆหล่น อ่า เบาะใหญ่ๆยางเต็มๆนะครับยางเต็มๆเลยขอบสิบหกนิ้วยางเต็มๆ ภายในสะอาดสะอาดมีจอ Android พร้อมเดี๋ยวผมจะพาล่องครับเบิ้งครับอ่ะเดี๋ยวขอไปเบิ้งในรถครับอ่ามาเลย การสตาร์ทนะครับเป็นกุญแจ keyless ครับแค่ว่าเขาเหยียบเบรกแล้วก็สิมีปุ่มบิดที่นี่นะครับอ่าอาจจะมองเห็นอ่าบิด นี่ครับตอนนี้สตาร์ทติดแล้ว ระบบไฟว่ามีโชว์นะครับไฟเตือนต่างๆว่ามีโชว์ครับผมอ่าแสดงว่ารถปกตินะครับอ่าตอนนี้แค่ว่า เข้าบริการ belt ซื่อๆอ่าแค่นั้นนะครับอาจเขียวๆนั่นคือรถเครื่องเย็นนะครับเพราะผมเพิ่งสตาร์ท คันนี้ไม่แค่แสนเก้าหมื่นแปดพันครับแสนเก้าหมื่นแปดพันเท่านั้นได้จอ Android ใหญ่ๆสิครับสิบนิ้วอ่ามีกล่องถอยเดี๋ยวถอยให้เบิ้งครับถอยให้เบิ้ง นี่ชัดเจนครับอ่าชัดเจนระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลครับนี่ แอร์นี่เพิ่นสิโชว์สถานะอยู่นี่น้ำเด้อครับนี่โชว์สถานะขึ้นจอเลย เป็นคล้ายๆของเดิมโรงงานเลยติดตั้งไม่ได้ว่าเป็นของเดิมโรงงานนี่เวลาเราปรับอุณหภูมิยังเพิ่นก็สิโชว์อยู่นี่เลยแอร์แยกซ้ายขวาครับแยกซ้ายขวาฟังคนขับคนนั่งเนาะอ่าอุณหภูมิยี่สิบสองฝั่งนี้ยี่สิบสาม สำหรับคนผู้โดยสารกับคนขับนี่ ระบบจอเพิ่นก็สวยๆเล่นอ่าเป็น Android ครับ ใช้งานได้ปกตินะเพราะว่าสิเป็นอ่าเบิ่งหนังฟังเพลงอ่ายูทง YouTube ได้ปกติครับ คอนโซลลายใหม่สวยๆแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมสิพาขับออกลองเบิง พาขับออกเบิงนะครับเนาะอ่าติดยูทูบยูทูบปกติ กุญแจตัวนี้ว่างไว้ตรงไหนก็ได้ครับหรือว่าเฮาใส่ในกระเป๋ากางเกงก็ได้ เดี๋ยวลองครับ การขับก็ เป็นเครื่องอ่า วี หก ตัวเนี้ย ผมว่าหรูหรานะครับนี่การเข้าเกียร์ครับอืมเข้าเกียร์ทุกเกียร์ว่าสะดุด P มา R จังซี่นะครับนะ ว่ามีสะดุดได้ครับนี่ อ่า N ไป D อ่านะครับอ่าว่ามีสะดุดเลย อาการปกติของเพื่อนนี่ การขับเคลื่อนก็จะประมาณนี้ครับผมว่าช่วงล่างดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาทดสอบจาก อ่า ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวออกจากเต็นท์เฮ้า นี่นิ่มๆครับนิ่มแล้วก็เงียบมากเลยสำหรับรุ่นนี้อ่าเกียร์สองครับ เกียร์สามครับ การเปลี่ยนเกียร์ปกติครับผมมีสะดุดนะครับเนาะแสดงว่าเกียร์ก็ยังโอเค ระบบการใช้งานทุกอย่างเฟื่อนไฟ ครับปกติ นี่ครับหลุมหลายๆที่ช่วงล่างผมว่าเนิบมากเลยครับ ผมว่าเฮ็ดได้ดีเลยสมฉายาเป็นญี่ปุ่นเพิ่น โอเคเลยครับยิ่งอัตราเร่งเนาะว่าเครื่องเพิ่นค่อนข้างสิ สีใหญ่ในน้ำมันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรียนลองเบิ่ง ระยะทาง ยี่สิบกิโลสิว่าน้ำมันหลายปานใด นี่ ขนาดถนนบ่ค่อยดีนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อกะ การทำงานทุกอย่างปกติช่วงล่างนิ่ม บอนี่นั่งสบายนะครับบอนั่งได้เต็มโตเลย สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ปรับไฟฟ้าต่างหากเลื่อนสบายสบาย นั่งได้เต็มโต จอ Android แสดงผลสามารถตั้งเป็นกล้องหน้าได้นะครับนะ สามารถตั้งเป็นกล้องหน้าได้เดี๋ยวผมลองเบิ่ง ตั้งเป็นกล้องหน้าได้ เอ่อกล้องกล้อง ผมก็บ่ชินปานใดเนาะ แต่ว่าได้อะครับเดี๋ยวหาวิธีเฮ็ดให้เนาะ อันนี้เดี๋ยวขอขับรถก่อน อ่าครับตอนนี้ผมได้จอดรถนะครับเพื่อที่เฮ็ดสาธิตการใส่กล้องให้เบิ่ง จากหน้าเมนูหลักก็กดไปที่ปุ่มนี่ครับเมนูต่างๆนะครับ ไปที่รูปกล้องนะครับ High Definition นี่ครับอ่าเอากดเข้าไป นี่ครับ เพิ่นสิโชว์สถานะของกล้องหน้าที่เพิ่นบันทึกไว้นะครับเราสามารถเลือกบันทึกได้เวลาเราถอยเพิ่นก็สิสลับมากล้องหลังโดยอัตโนมัตินะครับอ่าตอนนี้เขาเปิดกล้องหน้าเนาะ เพื่อสิเบิ่งว่าภาพบันทึก แล้วก็เวลาเรารีเบิ่งเรารีเบิ่งจากจอได้เลยครับ บ่ได้ไปเบิ่งถอด เมมถอดหยังเนาะ เพราะมันสิเชื่อมจากกล้องตัวนี้กล้องตัวหน้ามาไว้จอแสดงผลเลยอ่าถือว่าสะดวกสบายครับนี่ ถือว่าสะดวกสบาย ทางที่สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างก็โอเคนะครับโอเค อ่าตามอายุอานามเพิ่นก็สิเงียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็บ่เงียบแต่ว่าความนุ่มนวลความ นิ่มนวลก็ยัง ถือว่าทำงานได้ดีครับ นั่งสบายครับบ่เมื่อยครับ ตอนนี้ผมออกมาได้ประมาณห้ากิโลเมตรแล้วครับห้ากิโลเมตรแล้ว อ่าความลงความผ่อนยังยังปกติเนาะ ตอนเขาออกเลขไม่อยู่ที่แปดสิบเจ็ดพอดีตอนนี้เก้าสิบสอง นี่ครับอัตราเร่งการครับปกติครับ อ่าระหว่างเดินทางเขาเนี่ยผมก็จะถ่าย option ภายในเบื้องนะครับว่ามีอีหยังที่ อ่าความรู้หลาของเพิ่นละเดี๋ยวติดตัดภาพไปชมกันครับผม นี่ครับ ระบบควบคุมเกียงเสียงนะครับเข้ากับปรับจากตัวเก้าของเพิ่นนะครับตัวเก้าของตัวรถนะ แต่ว่าจะไปเชื่อมต่อครับ จอ Android เองนะครับนี่ก็ถือว่า ออปชั่นทุกอย่างยังใช้ได้ปกติครับเออนี่ เพราะว่าจะเป็นเปิดเสียง mute เสียงนี่ครับได้ทุกอย่างเลย เออก็ถือว่าระบบมันเฮ็ดมาดีนะครับถึงสิเปลี่ยนเป็นจอใหม่แล้วแต่ว่าก็ยังเชื่อมต่อกับระบบเก่าปกติครับผม
不分膚色的界限，願這土地不分你我高
เครื่องเสียงก็ดังดีครับใสปิ้ง
繽紛色彩
สมราคาเพิ่น
美麗。
ครับผมตอนนี้เฮากับอยู่ที่ปตทอำเภอพระยืนนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่ว่าการอำเภอ เดี๋ยวผมสิพา เบื้องเส้นทางในการเข้าไปลานน้องเฮานะครับว่าสิไปจังไหนมาจังไหนครับตอนนี้ก็ระยะทางประมาณสิบห้ากิโลแล้วครับแลนมานะครับก็อีกสิบห้าก็จะตกประมาณสามสิบกิโลครับสำหรับการ test ได้มื้อนี้นะครับอ่าเดี๋ยวแวะไปซื้อเครื่องดื่มกันจังหน่อยเดี๋ยวพาเบื้องเส้นทางการเดินทางกลับครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในตัวอำเภอพระยืนนะครับผม เส้นทางที่เขาไปเต้นผมกับสี เลี้ยวตรงขาม เลี้ยวตรงขามครับโลตัสพระยืนนะครับซึ่งโลตัสพระยืนสิ ติดกับสถานีตำรวจอำเภอพระยืนนะครับอ่านี่ข้างหน้าจะเป็นโลตัสพระยืนครับ ซอยเลี้ยวสิอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ว่าเฮาตรงไหนยูเทิร์นนะครับผมอ่า มันตรงไหนยูเทิร์นเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเส้นทางกันเขาไปเต้นครับจากอำเภอพระยืนประมาณสิบเจ็ดกิโลนะครับสิบเจ็ดกิโลเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ้งเนาะว่าเส้นทางจะไปแบบไหน อ่าตอนนี้เขายุ่นหน้าสถานีตำรวจครับหาที่ยูเทิร์นกลับมานะครับ หาที่ยูเทิร์นกลับมาก่อนครับผม ครับอ่าถ้าเขาเดินทางมาจากฝั่งชัยภูมิหรือด้านหลังเป็นมั่นจาด้านหน้าเป็นขอนแก่น เขาก็สิยูเทิร์นตรงนี้นะครับตรงที่เลยอ่าสถานีตำรวจอำเภอพะยืนมาครับเขาก็จะมายูเทิร์นตรงนี้ ยูเทิร์นไปอีกประมาณอ่าร้อยเมตรสิมีซอยเลี้ยวซ้ายถึงซอยเพิ่นสิตรงกันขามครับ สังเกตว่าตรงกันขามว่าโลตัสเลยครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่า บรรยากาศดีครับนาสำหรับขี่รถเหรียญเลยอ่าบรรยากาศเย็นๆน่าจะมีฝนนะครับตอนนี้เริ่มครึมมาแล้ว อำเภอพระยืนนะครับตรงนี้อำเภอพระยืนตอนนี้เขาพ่อกลับรถมาด้านหน้าเขาสิเป็นอำเภอมัญจาคีรีด้านหลังสิเป็นบ้านทุ่มหรือเป็นขอนแก่นนะครับเนาะด้านหน้าสิเป็นมัญจาคีรีไปทางชัยภูมิ นี่ครับเขาสีเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายตรงอ่านี่มีป้ายแพรวารีสอร์ทใหญ่ๆนี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับผมนี่ครับจากนี้ระยะทางประมาณสิบเจ็ดกิโลนะครับเข้าไปจากปากทางนี่เข้าไปครับอ่าก็จะถึงเต็นท์รถเนาะครับเนาะวันนี้ก็เทศกันน้อยยาวอ่ะสามสิบกว่ากิโลครับ ตอนนี้เขาก็ได้อยู่บนถนนเส้นพะยืนหนองบัวดีหมีนะครับสิเป็นทางลัดระหว่างอำเภอพะยืนป่าไปขึ้นมิตรภาพตรงหนองบัวดีหมีนะครับ ถนนเส้นนี้สังเกตง่ายๆเขาสิเลี้ยวขวาด้านซ้ายสิพี่ปั๊มน้ำมันพี่ป้ายบนต้นอยู่นะครับป้ายบนต้น อ่าสังเกตง่ายๆที่ป้ายบนต้นเลี้ยวขวานี่ครับเขาสิเลี้ยวขวาตรงนี้เลยด้านซ้ายที่ปั๊มน้ำมันหน่อยปั๊มหนึ่งนะครับเขาสิเลี้ยวขวาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือบ้านหนองแวงนะครับบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนครับเขาเลี้ยวขวานี่เลยครับอ่าเขา หมู่บ้านเพิ่นแล้วก็สิตรงไปอีกประมาณสี่กิโลเมตรเขาเลี้ยวซ้ายก็สิถึงเต็นท์แล้วครับผมอ่า ครับหลังจากเข้าเลี้ยวขวามาแล้วเนาะมันก็สิมีทางเลี้ยวซ้ายเป็นซอยนะครับซอยสังเกตได้ง่ายที่ มีป้ายว่าบ้านสวน คุณยายอ่าสิเป็นรีสอร์ทนะครับนี่สิเลี้ยวเข้าตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไป อ่าเลี้ยวซ้ายไปบ่ไกลครับตรงนี้เป็นทางลัดนะครับเป็นทางลัดไป สู่เส้นหลักนะครับ เข้าสิบ่ได้เข้าในหมู่บ้านนะครับอ่าสังเกตง่ายๆสิบ่ได้เข้าในหมู่บ้านต้นนะครับเลี้ยวซ้ายตรงซอยนี้นะ ซอยรีสอร์ทบ้านสวนคุณยายครับผม ตอนนี้ก็ถึงแยกที่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับจากถนนเส้นเมื่อกี้มากอะสิมาทะลุเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งกับบ่ไกลนะระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรมั้งครับ มาถึงสี่แยกถึงสี่แยกนี่ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุดูเขาเลี้ยวซ้ายนะครับตรงสี่แยกนี่ อ่าสังเกตข้างซ้ายก็สิเป็นร้านหมูกระทะ บรรยากาศดีๆจังซี่เหมาะแก่การกินหมูกระทะครับผมนี่อ่าบรรยากาศดีๆเนาะอ่า อีกจังน้อยก็ถึงหน้าเต็นท์เท่าไหร่ครับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับถึงแล้วนี่แหละเส้นทางที่เขาออกเขามาจากอำเภอพะยืนเส้นจาก อ่าจังหวัดชัยภูมิจากวัดจาคีรีเนาะสิเขาจังไหนเขาอำเภอพะยืนเมื่อนี้ผมไปพาไปเบิ่งเส้นทางร่วมกับได้อ่าพารีวิวรถอ่านิสสันเทียน่าคันล้อๆหรูๆคันนี้ ใส่ดีครับครับยังขับนิ่งๆอยู่นิ่มๆเรียบๆน้ำมันก็บ่ถือว่าหมดหลายนะครับนี่มาซ่องเบิ่งน้ำมันก็ได้นี่ นี่น้ำมันก็หมดบ่หลาย เมื่อกี้ยุคเทิงขีดเดี๋ยวนี้ก็ลดมานิดเดียวเทิงขีดนิดนึงก็ลดมานิดนึงครับระยะทางประมาณอ่า ระยะทางประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรอยู่นะครับสามสิบสองกิโลเมตรอยู่ ก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับเฮ็ดได้ดี ในการขับขี่เนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงร้านแล้วนะครับ นี่ฝนตก <laughs> แต่ว่าการทำงานของระบบทุกอย่างปันน้ำฝนน้ำฝนนี่ใส่ได้ปกติครับทัศนวิสัยกันเลย ขับง่ายปกติครับสำหรับรถนิสสันเทียนาล้อๆคันนี้อ่าลองขับจริงเครื่องนิ่งๆเรียบๆแอร์กันยังเย็นนะครับอ่าสำหรับรถคันนี้ผมตั้งราคาไว้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นได้รถหรูๆรถผู้นำรถราคาหลักล้านไม่ใส่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทคลิปรีวิวเตรียมตัวเพิ่นเดี๋ยวผมสิแปะไว้นะครับแปะไว้ตอนจบคลิปนี่แหละครับผมอ่าสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับ ฝากเพจ Facebook แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆเดี๋ยวต่อไปเราสิ test ได้ขั้นใดสิทดลองครับขั้นใดอ่ะรอติดตามนะครับช่วงนี้ก็ test คลิป test ได้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเสริมรถเขาครับแต่ว่ารถก็หายากค่อนข้างหายากเพราะว่าผมสิเน้นรถบ้านเท่านั้นรถบ้านคุณภาพดีเท่านั้นนะครับอ่าสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่เขามาเบิ้งบรรยากาศดีมากเลยรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์